ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านน้ำพุตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 17 ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประเภทขยายโอกาส เปิดทำการสอนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 73 ปี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนรวมทั้งสิ้น 130 คน ห้องเรียนจำนวน 11 ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้อง ห้องสมุดจำนวน 1 ห้อง อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง โรงอาหารจำนวน 1 หลัง คำขวัญของโรงเรียน กีฬาดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ก้าวล้ำเทคโนโลยี อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ไหว้สวย ยิ้มใส แต่งกายสะอาด เอกลักษณ์ของสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้หลากหลาย สวนไผ่ร่มรื่น สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว ปัจจุบันมีนายศักดิ์ชัย เพ็ญทิสาร วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำพุ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพุเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 16 คน ประธานกรรมการสถานศึกษานำโดย นายสมพงษ์มาลาและคณะ การบริหารงานโรงเรียนแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านน้ำพุ จัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา มีการบริหารจัดการเรียนรู้โดยอาศัยเทคโนโลยี มาพัฒนาคุณภาพการเรียนตามแนวพิซซ่า และส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การจัดกิจกรรมตามหลักสูตร และการจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและชุมชนที่เหมาะสม และการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีระบบการประกันคุณภาพภายใน และระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้การบริหารงาน และการจัดการศึกษาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนและการทำกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้น ผู้เรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพของตนเองอย่างสร้างสรรค์ เป็นที่ยอมรับของบุคคลภายในและภายนอกโรงเรียน จากการบริหารการจัดการศึกษาที่กล่าวมา ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาจากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา กิจกรรมโรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านน้ำพุมีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นสื่อ ดินแดนแห่งการเรียนรู้ นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข และก้าวสู่โรงเรียนยอดนิยมอันดับหนึ่ง สมกับคำขวัญของโรงเรียนบ้านน้ำพุที่ว่า กีฬาดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ก้าวล้ำเทคโนโลยี